ในที่สุดวันที่หลายคนรอคอยก็มาถึง การเปิดเผยครั้งใหญ่เกี่ยวกับ S ยี่สิบหก T เรือดำน้ำโจมตีลำแรกของประเทศไทยหนึ่งในโครงการยุทธศาสตร์ทางทะเลที่สำคัญที่สุด ในประวัติศาสตร์กองทัพเรือไทย S ยี่สิบหก T มีหลักฐานมาจากเทคโนโลยีเรือดำน้ำชั้นยอดของเยอรมนีแต่ถูกปรับแต่ง และพัฒนาร่วมกับจีน เพื่อให้เหมาะสมกับภารกิจเฉพาะในน่านน้ำของอ่าวไทย การผสมผสานระหว่างวิศวกรรมชั้นสูง และความต้องการทางยุทธศาสตร์นี้ ไม่เพียงทำให้ S ยี่สิบหก T กลายเป็นอาวุธสำคัญของกองทัพเรือไทย แต่ยังเปลี่ยนสมดุลทางทะเลของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างมีนัยสำคัญ จุดกำเนิดและการพัฒนา S ยี่สิบหก T ได้แรงบันดาลใจจากเรือดำน้ำไทป์ ศูนย์สามเก้า เอ ของจีน ซึ่งพัฒนามาจากพื้นฐานเทคโนโลยีไทป์ สองร้อยเก้า ของเยอรมนีจุดเด่นคือความเงียบในการปฏิบัติการความสามารถในการอยู่ใต้น้ำเป็นเวลานาน และระบบตรวจจับเป้าหมายที่ล้ำสมัยการร่วมมือไทย จีนครั้งนี้ทำให้เรือดำน้ำรุ่นนี้ได้รับการปรับแต่งให้เข้ากับสภาพภูมิศาสตร์ของอ่าวไทย เช่นความลึกความเค็มของน้ำ และลักษณะของพื้นทะเล ระบบขับเคลื่อนไป Independent Propulsion หัวใจสำคัญของ S ยี่สิบหก T คือเทคโนโลยีไดซึ่งช่วยให้เรือสามารถอยู่ใต้น้ำได้นานหลายสัปดาห์ โดยไม่ต้องโผล่ขึ้นมาสู่ผิวน้ำเพื่อรับอากาศข้อได้เปรียบนี้ทำให้เรือสามารถลอบเข้าใกล้พื้นที่ปฏิบัติการโดยไม่ถูกตรวจพบ และเพิ่มประสิทธิภาพในการลาดตระเวนระยะไกล ระบบโซน่าและการตรวจจับ S ยี่สิบหก T ติดตั้งระบบโซน่าแบบ Passive และ Active รุ่นล่าสุด ซึ่งสามารถตรวจจับเรือผิวน้ำ และเรือดำน้ำศัตรูในระยะไกลระบบประมวลผลข้อมูลช่วยให้ผู้บังคับการสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ แม้ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนของอ่าวไทย ขีดความสามารถด้านอาวุธ เรือดำน้ำลำนี้สามารถติดตั้งตอร์ปิโดนำวิถีความเร็วสูงขีปนาวุธต่อต้าน เรือผิวน้ำ และอาวุธปล่อยนำวิถีสำหรับโจมตีเป้าหมายบนฝั่ง นอกจากนี้ยังสามารถบรรทุกทุ่นระเบิดทะเลเพื่อใช้ป้องกันพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่สำคัญ บทบาทในยุทธศาสตร์ของไทย การมี S ยี่สิบหก ที่อยู่ในกำลังรบทำให้กองทัพเรือไทย สามารถปฏิบัติภารกิจป้องกันน่านน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในด้านการป้องปราม Deterrence และการตอบโต้ภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นจากทะเลการครอบครองเรือดำน้ำยังส่งผลต่อการเจรจาและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทำให้ประเทศไทยมีน้ำหนักในเวทีภูมิภาคมากขึ้น เรื่องราวเบื้องหลังที่ไม่เคยเปิดเผย กว่าที่ S ยี่สิบหก T จะเป็นรูปเป็นร่างมีการเจรจาและวางแผนหลายขั้นตอน ทั้งด้านการจัดหาการฝึกกำลังพล และการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากจีน การสร้างท่าเรือ และสิ่งอำนวยความสะดวกเฉพาะสำหรับเรือดำน้ำก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทายที่ต้องใช้เวลาหลายปี ความภูมิใจของคนไทย S ยี่สิบหก T ไม่เพียงเป็นเครื่องมือทางทหารแต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และความสามารถของไทย ในการพัฒนาขีดความสามารถทางยุทธศาสตร์ทางทะเลด้วยการลงทุนครั้งนี้ประเทศไทย ได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของการป้องกันประเทศในมิติที่ลึก และเงียบที่สุด จากวันนี้เป็นต้นไป S ยี่สิบหก T จะกลายเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญที่ปกป้องน่านน้ำของเรา พร้อมปฏิบัติภารกิจทุกเวลาและพร้อมสร้างความมั่นใจให้คนไทยว่าทะเลของเราปลอดภัย